นี่คือเครื่องปรินเตอร์ HP T830 หนึ่งในเครื่องปรินเตอร์ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาด มันสามารถ Copy สแกน กระดาษไซส์ A0 และ A1 ได้นะครับสำหรับงาน Architecture Engineer หรือ Construction แม้กระทั่งงานออกแบบนะฮะ เครื่องตัวนี้เนี่ยเหมาะมาก ๆ เลย มันจะทำให้งานมืออาชีพของคุณนั้น ง่ายรวดเร็ว และก็คุ้มค่าด้วยครับ มาดูฟีเจอร์ของเครื่องตัวนี้กัน เครื่องปรินเตอร์ตัวนี้นะครับ ความเร็วไม่ธรรมดาครับ อยู่ที่ 82 A1 นะฮะต่อ 1 ชั่วโมง หรือว่า 25 วินาทีต่อ 1 แผ่น A1 นะครับผม ยืดหยุ่นในการทำงานมากเลยเพราะว่าเครื่องตัวนี้สามารถเลือกใส่ได้ทั้งระบบถาดกระดาษนะครับ หรือว่าเป็นระบบม้วนสามารถเลือกโหลดได้นะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งมาพร้อมกับฟังก์ชันของ Wi-Fi Direct นะครับ อันนี้สะดวกสบายมากเลย คุณลูกค้าสามารถใช้มือถือใช้แท็บเล็ตใช้คอมพิวเตอร์ Wi-Fi สั่งงานไปได้เลยแบบ Direct เลยนะฮะ ยืดหยุ่นต่อการใช้งานในไซต์งาน สามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านระบบอีเมล Printing ได้นะครับ Cloud Printing ได้ของ HP อีกหนึ่งจุดเด่นของเครื่องตัวนี้นะฮะก็คือฟังก์ชันการสแกนของมันนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นเครื่อง Multifunction Printer มันจะมีสแกนเนอร์อยู่ที่ข้างบนนี้ด้วยนะฮะ ซึ่งแตกต่างจากยี่ห้ออื่นหลาย ๆ ยี่ห้อเลยเพราะว่าโปรไฟล์ของมันการออกแบบนั้นเล็กมาก ยี่ห้ออื่นเนี่ยจะมีสแกนเนอร์อยู่ข้างบนนี้นะครับค่อนข้างเทอะทะเลยนะฮะ แต่ว่าพอมันเป็นสแกนเนอร์ลักษณะนี้แล้วเนี่ยการใส่สแกนก็ง่ายเช่นเดียวกัน เพราะว่าลูกค้าสามารถสแกนได้จากข้างหน้าเลยนะครับ สอดหงายขึ้น แล้วก็สแกนจากไซส์ A0 ไปแปลงเป็น A4 จาก A1 ไปแปลงเป็น A3 หรือแม้กระทั่งสแกนจาก A4 แล้วก็ขยายให้มันเป็น A0 A1 ก็ทำได้ง่ายๆนะครับ ด้วยเครื่อง HP ตัวนี้ สามารถที่จะสแกนเสร็จปุ๊บ เก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์ USB drive หรือว่าสแกนแล้วส่งอีเมล อันนี้คือเจ๋งมากๆเลยครับสำหรับคนที่จะต้องใช้ฟังก์ชันการสแกนเพื่อจะเก็บข้อมูล หรือว่า Copy แบบแปลนพิมพ์เขียว อีกแม้กระทั่งหนึ่งฟังก์ชันที่เจ๋งก็คือว่าเครื่องตัวนี้ไม่ใช่พิมพ์แค่กระดาษนะครับ มันสามารถพิมพ์ตัวกระดาษด้านได้ กระดาษ inkjet ได้ รวมไปถึงพิมพ์พวกกระดาษพิมพ์เขียวนะฮะ แล้วก็กระดาษไขฟิล์ม PET เพื่อที่จะเอาไปทำงานบล็อกสกรีน เอาไปทำงานบล็อกเอ็กซเรย์หรือแม้กระทั่งไปทำบลูปรินท์ที่ไปใช้งานแบบมืออาชีพได้จริง ๆ ด้วยครับผม อีกหนึ่งฟังก์ชันที่เกี่ยวกับเรื่องสแกนครับ ก็คือมันมี optical sensor กันเอียงมาให้ คุณจะใส่กระดาษเบี้ยวน้อยแค่ไหนนะครับ เบี้ยวมากเบี้ยวน้อยเนี่ยเครื่องปรินเตอร์มันจะ detect ให้นะครับ เพื่อจะป้องกันงานคุณไม่ให้เสียหาย ไม่ให้เข้าไปติดตัวเครื่อง ไม่ให้งานของคุณขาด แตกต่างจากยี่ห้ออื่นที่ไม่ได้มี optical sensor ครับ สำหรับตัวช่วยในการพิมพ์นะครับ เครื่องตัวนี้ใช้งานง่ายมาก เพราะว่า HP เนี่ยให้ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า HP Click มาด้วย ตัวนี้จัดวาง Layout ให้เราแบบง่ายมาก จริง ๆ แล้วแค่ 2-3 คลิกเครื่องก็ปริ้นได้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะสมาร์ทโฟนก็จะมีฟังก์ชันของ HP Smart App นะครับผม ตัวนี้ก็ทำให้คุณสามารถปริ้นผ่าน Mobile Printing ได้ เรียกว่ายืดหยุ่นสุด ๆ เลยนะครับสำหรับเครื่อง HP T830 ตัวนี้ เครื่องตัวนี้นะฮะมีจอภาพขนาด 4.3 นิ้ว LED นะครับ ให้คุณไว้ใช้เลือกในการส่งอีเมล ในการที่จะเลือกไฟล์ภาพจาก USB มาปริ้นนะฮะ หรือว่าจะเลือก Copy จากกระดาษไซส์ A1 นะครับไปเป็น A4 หรือจาก A4 ขยายไปเป็น A1 A0 ก็ทำได้นะครับ ก็ผ่านจากหน้าจอ LCD ตัวนี้เลย ซึ่งถือว่าใช้งานง่ายมากๆ ตัวขาเครื่องนะออกแบบมาให้แข็งแรงมากเลยนะครับ แม้กระทั่งมีถาดรองรับวัสดุแถมมาให้กับตัวเครื่อง ทั้งหมดเนี่ยเบ็ดเสร็จคุณยกไปสามารถตั้งวางไว้ที่ออฟฟิศหรือใช้งานติดตั้ง driver ติดตั้ง HP Click ก็ใช้งานได้เลยทันทีครับผม ในเรื่องของคุณภาพนะครับ เครื่องปรินเตอร์ตัวนี้อัดแน่นไปด้วยคุณภาพ 2,400 dpi คูณ 1,200 dpi นะครับ น้ำหมึกเองนะฮะก็เป็นน้ำหมึกสีดำ pigment นะครับผมที่ให้ความละเอียดและก็สีเฉดที่เข้มมากเลย เข้มข้นสุดๆเลยเมื่อเทียบกับอีกหลาย ๆ ยี่ห้อที่อยู่ในตลาดนะครับ และแน่นอนนะฮะ HP Bright Office Ink นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เราปริ้นบนกระดาษ Plain Paper ธรรมดา หรือว่ากระดาษ A4 A3 A1 A0 ที่เราใช้กันอยู่เนี่ยแหละครับ ปกติแล้วสี Inkjet เนี่ยมันอาจจะด้านๆใช่ไหมฮะ แต่ตัวนี้ให้งานพิมพ์ที่คุณภาพสีสดมากๆเลยบนกระดาษ plain paper หรือว่ากระดาษธรรมดานะครับ เนื่องจากเครื่องปรินเตอร์ตัวนี้นะฮะเป็นสำหรับมืออาชีพ เพราะฉะนั้นการรับประกันก็เป็นแบบมืออาชีพเช่นเดียวกันนะครับ 2 ปีเต็มสำหรับตัวเครื่องและฮาร์ดแวร์ทุกอย่างนะครับ รวมถึงหัวพิมพ์ด้วย เรามีบริการ On-Site Service Next Business Day นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณใช้อยู่ที่ไหนใช้ไปเยอะเท่าไหร่ไม่ต้องกังวลให้เราดูแลให้นะครับ สนใจเครื่องปรินเตอร์ตัวนี้นะฮะติดต่อที่ Inkman ทุกสาขาเลยนะครับ เรายินดี test งานให้คุณทำใบเสนอราคาให้คุณและไปจัดส่งเครื่องปริ้นให้คุณด้วยถึงที่เลยครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับที่ Inkman สวัสดีครับ